สวัสดีค่ะป๋า
สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้บรรยากาศนะไอ้กลมๆนั่นพระอะไรไหม
ฮะพระอะไร ไม่ใช่พระอาทิตย์
ไม่ใช่ เออ มันเป็นน่าจะเป็น reflect นะแต่ว่ามันดูเหมือนเหมือนมีพระอะไรไม่รู้
อ๋อ โอเค นึกว่าพระจันทร์เหรอคะไม่ใช่ทั้งพระจันทร์และไม่ใช่ทั้งพระอาทิตย์นะคะ
เออพระอาจารย์ ก็วันนี้ก็ยังมาอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ไปตรวจฮวงจุ้ยกับท่านอาจารย์
ค่ะ
เราก็จะมีบทเรียนได้ได้ได้วิชาได้ความรู้มาเพิ่มเติม
อืม
วันก่อนเราเคยอธิบายไปแล้วครั้งหนึ่งเรื่องของสะพานมะขามตายพายที่บ้านภูเขา
ค่ะ ค่ะ
ว่า เอ่อเส้นทางในการที่ท่านอาจารย์จะถ่ายพลังจากหัวมังกร เพื่อข้ามไปยังปีกจักจั่นนะโดยการข้ามไปเนี่ยโดยปกติปีกจักจั่นพื้นที่ปีกจักจั่นเป็นพื้นที่รอบที่มีน้ำล้อม พลังมันจะไม่สามารถข้ามลงไปได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการถ่ายพลัง เพื่อเป็นการเชื่อมพื้นที่ทั้งหมดให้มันอยู่ในลักษณะของพื้นที่ปีกจักจั่นทั้งหมดนะโดยรัศมีโดยรวม
ค่ะ
ทีนี้ตอนที่ท่านอาจารย์ออกแบบสะพานไม้มะขามตายพายเนี่ยถ้าใครไปบ้านภูเขาสังเกตดูเวลาเรามีโอกาสไปเดินที่ปีกจักจั่นนะ
ที่พื้นนะ
เออจะเห็นพื้นที่ที่เป็นพื้นไม้มะขามเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่เป็นขอบตรง
ที่ ที่ขอบด้านข้าง
เออ
จะสังเกตว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะทำ จะให้ จะให้ช่างเนี่ย
เออ
ดีไซน์ออกมาเป็นลักษณะที่เป็นคลื่นนิดหน่อย
ใช่เป็นเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนความโค้งอ่ะเหมือนเหมือนมันจะมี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 ขอบยื่นออกมาเกินนิดนึง
มีความโค้งนะคะมีความโค้ง อืม
นะ อาจารย์ตั้งใจนะไม่ใช่ไม่ตั้งจริงๆทำให้มันเรียบง่ายกว่าแต่ว่าท่านอาจารย์ตั้งใจให้ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าพลังมันไหลเป็นเส้นตรงยาวมันก็จะเป็นพิฆาต
อืม
นะอ่าถ้าอาจารย์ต้องการให้พลังมันค่อยๆเคลื่อนที่นะอย่างน้อยมันจะถูกบีบในกรอบแล้วค่อยๆเคลื่อนที่ไปเนี่ยแล้วมันก็จะลงได้นุ่มนวลกว่า
ใช่ ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันเวลาลงเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ให้มันลงไปตรงๆแบบนี้ อาจารย์ก็จะบิดบิดหน้าบันไดให้มันลงลงมาด้านข้างอย่างนี้เพราะว่าเวลาพลังมันถ่ายมาปุ๊บมันจะวิ่งตาม
ใช่ค่ะ เหมือนเลื้อย
ตามตามขอบของน้ำไป
ทีนี้
อ่ามันจะได้โฟลว์ไปรอบ
ถูกต้อง
อืม
คือทุกครั้งที่เราพูดถึงหรือว่าทุกครั้งสังเกตว่าทุกครั้งที่เราไปตรวจบ้านไหน
อืม
แล้วเขามีการไม่ว่าเขาจะสร้างบ้านใหม่ หรือว่ากำลังจะปรับปรุงบ้านเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าให้ทำถนนทางเดินเป็นรูปตัว S
อ่า
นะคะ คำว่าเป็นรูปตัว S เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถจะทำได้หลายแบบเหมือนกันนะคะป๋า
ถูกถูก
อย่างเช่นครั้งนี้ที่เราออกต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
เราไป พบสถานหยุด เอ่อ สถานที่ที่หนึ่งเป็นจุดแวะพักนะคะ
อืม
และให้บังเอิญว่าเส้นทางที่เขาทำเนี่ย เขาทำถนนเหมือนจะตรงทำถนนใหญ่เลยนะ
อืม
ถนนทางเดินเข้าไปในสวนนะ แต่ว่าด้านข้างของขอบถนนน่ะ
อืม
เขาทำเป็นรูปคลื่น
อ่า
อ่ะจริงๆแล้วเราอาจจะเรียกว่ารูปคลื่นนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ
มันก็คือโค้งไป
เป็นโค้งตัว S นั่นแหละ
เออ
แล้ว แล้วศิลปะ เอ่อ แล้ว แล้วเขาทำเนี่ย คนดีไซน์เนี่ย
อืม
ทำสองข้างเนี่ยไม่ได้สมมาตรกันนะ
เออ
แต่ว่าดูแล้ว ดูแล้วเนี่ยทำให้เกิด แล้วโค้งเนี่ยโค้งเล็กๆ โค้งเล็กๆ สลับไปนะคะสองข้างไม่เหมือนกัน
เออ
แต่ว่าทำให้เกิดหนึ่งความสบายตา
อืม อืม
สองเส้นนำสายตามันชัดเจนมาก
อืม
สามเส้นทางนั้น ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็อยากเดินอ่ะ
อืมอืม
อยากจะเดินเข้าไปในเส้นทางนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะบอกไว้ก่อนว่าเส้นทางอย่างในรูปเนี่ย
อืม
คือ คือที่ถูกต้องคือขอบถนนนะคะ
อืม
แต่ว่าพื้นกับต้นไม้เนี่ยทำได้แค่ในสวนนะ ทำที่บ้านไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เพราะอะไรคะ
ก็มืดครึ้มเกินไปก็ไม่ดีไง
อ่า ค่ะ
แล้วก็ในการเรียงพื้นเนี่ย เนี่ยอาจารย์เขาค่อนข้างให้ความสำคัญมากกับพื้นนะพื้นที่ดีคือเป็นพื้นที่เรียบเรียบสีสันเนี่ยไม่เข้ม
ค่ะ
นะครับ
สีไม่เข้มไม่จัดจ้านอืม
สีไม่เข้มไม่จัดกันอ่าใช่มันหมายถึงว่าเวลาพลังอ่ะมันเคลื่อนที่อ่ะมันจะค่อยๆเคลื่อนที่ไปแบบราบรื่น
ค่ะ
ถ้าพื้นที่มันเป็นสีเข้มเนี่ยพลังมันจะถูกจับยึดให้เคลื่อนที่ช้าลง
เขาจะสะดุดใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่เอ่อถ้าเป็นสีเข้มมันจะลักษณะคล้ายๆน้ำ
ค่ะ
หมายถึงว่ามันจะมีแรงดึงทำให้พลังมันเคลื่อนที่ได้ช้าลง
อืม
แต่ถ้าสีสว่างเนี่ยมันจะผลักให้พลังเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นอันนี้คือลักษณะนั้นบ้านที่มันเป็นสีเข้มอย่างนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าเวลาเราทำอะไรแล้วปัญหาหรืออุปสรรคมันจะเยอะกว่า
ค่ะ อืม
บ้านที่มีพื้นที่เรียบๆสีสว่างสว่าง
คือท่านอาจารย์เรียกลักษณะที่ใช้พื้นสีเข้มมากเกินไปเนี่ยเรียกว่าพิฆาตตัดข้อเท้า
อืมนั่นแหละ
ทำไมถึงเรียกว่าพิฆาตตัดข้อเท้า เพราะว่าเราเนี่ยจะเหมือนเดินอยู่บน เดินอยู่ในน้ำตลอดเวลา เขาเรียกว่าน้ำเนี่ยท่วมสักข้อเข่าเนี่ย
เออ เออเห็นไหมเนี่ยเวลาเคลื่อนที่มันจะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าเคลื่อนที่บนบนบนพื้นที่ราบไง
อ่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คือจริงๆอ่ะนัยยะของทางฮวงจุ้ยนะวันนี้ที่เราพูดถึงกันเรื่องทางเดินเนี่ย เส้นทางที่นำพลังเข้าบ้านเราคือถนน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญเนี่ยกับถนนเนี่ยมากเป็นพิเศษเพราะว่ามันคือเส้นทางผ่านของพลังไปบ้านเรา
เริ่มต้นตั้งแต่ถนนจากประตูรั้วเข้ามาจนกระทั่งถึงลานหน้าบ้าน
อืม ใช่
หรือแม้แต่ถนนทางเดินที่เราเชื่อมจากพื้นที่ลานหน้าบ้าน
อ่า
เข้ามาที่ประตูบ้านนะคะ
อ่าอ่าเอาอย่างนี้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเราตัดประเด็นถนนนอกบ้านไปก่อนเพราะว่าถนนนอกบ้านเราควบคุมมันไม่ได้
สำคัญมากๆอืม ค่ะ อันนั้นเรียกชัยภูมิแล้วล่ะ
แต่ถนน อ่าชัยภูมิแล้วกันทีนี้ถนนในบ้านเราควบคุมมันได้ถนนที่ดีหนึ่งคือมันจะต้องราบ
ราบเรียบ
ราบเรียบ
อันนี้
ไม่เทไม่เอียง
อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราไปตรวจบ้านฮวงจุ้ย
อืม อืม
สร้างมาประมาณสามปีแล้วล่ะ ทีนี้ เอ่อ เจ้าบ้านเข้าอยู่ เจ้าบ้านก็เรียนให้อาจารย์ว่าตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้มา มันก็ดีนะ แต่ว่ามันเหมือนกับดีไม่ที่สุดอ่ะ
อ่ามันยังไม่สุดมันยังไม่สุด
มันขึ้นมาแค่ประมาณ มันขยับขึ้นมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เท่าที่เขา เท่าที่เขาประเมินดูนะคะ
อืมอืมอืม
ปัญหาหลักลึกคืออะไรรู้ไหมคะป๋า
อืมอืม
เคสนี้ป๋าไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ท่านอาจารย์บอกอย่างแรกนะ ปาดถนนก่อนเพราะว่าถนนเส้นทางที่เข้าบ้านมาเนี่ยเอ่อหมายถึงจากประตูรั้วนะคะ
อืม อืม
จาก จากขอบถนนข้างหน้า จนมาถึงลานหน้าบ้านเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าผู้รับเหมาเนี่ย ด้วยความหวังดี ผู้รับเหมาก็ทำเป็นถนนหลังเต่าให้ นิดๆ โค้งนิดๆ โค้งตรงกลาง เพราะว่า
คือมันก็คงไม่นิดแหละขนาดอาจารย์รู้สึกได้เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องไม่นิด
ไม่แต่ แต่อย่าลืมว่าอาจารย์เนี่ยนะ
อืม
แม้แต่ความแตกต่างเล็กน้อย <chuckles> อาจารย์สัมผัสได้มากกว่าเรานะ เพราะ
ใช่
ตอนเราไปเดินเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้สึกเลยป๋า
จริงเหรอ
จริง
โอ
คือ้ ขึ้นมานิดเดียวเอง จริงๆนิดเดียวเอง
เออ
แทบจะไม่แทบจะไม่
ไม่รู้สึกเลย
คือมองเห็น มองดูด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นหลังเต่า
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
เออ เออ
อ่ะ ท่านอาจารย์เดิน
โหนี่ขนาดไม่รู้นะ ถ้ารู้นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามในถนนเนี่ย
ใช่ คือ ผู้รับเหมาเนี่ยหวังดีไง
ต้องราบเรียบอืม
เพราะว่าเขาทำหลังเต่าเนี่ย เพราะเขาคิดว่าถ้าฝนตกลงมาใช่ไหม
น้ำอืม
น้ำก็จะได้ไหลออกไปด้านข้างแล้วไม่ขังอยู่ที่ถนน
ใช่นะ
แต่เจ้าบ้านน่ะลืมไป ว่าการที่น้ำฝนตกลงมาแล้วน้ำไหลลงขอบด้านข้างพลังก็เหมือนกัน
เออ
เพราะเราพูดเสมอว่าพลังเนี่ยเปรียบเหมือนสายน้ำถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตกลงมาปุ๊บ ไหลออกด้านข้างนี้ค่ะ
มันก็ไหลออกด้านข้างใช่
จบการพลังไม่เข้า
แล้วยิ่งมันแล้วยิ่งถนนในบ้านของชื่อมันเป็นโค้งเนี่ยนะ
ถูกต้อง
พอมันมี มันมีปาดโค้งไปอย่างเงี้ย พลังมันก็จะยิ่งเทลงไปไวขึ้น
ค่ะ อา
ให้เราจินตนาการภาพถนนจากรั้วถึงบ้านเราเนี่ย ให้เหมือนท่อส่งน้ำ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีขอบ ถ้ามันเป็นที่โล่ง มันไม่เท่ากัน มันจะต้องมีขอบสองข้าง
อืม
เพื่อประคองให้พลังเนี่ยวิ่งเข้าไปตามเส้นทางจนถึงบ้านเรา
ค่ะ
อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ
ทีนี้คำว่าขอบที่บะ
เออ
คำ คำว่าขอบที่ป๋าพูดถึงเนี่ย เช่น การทำเป็นขอบฟุตบาท
ฟุตบาทเป็นถนนเลยได้
นะคะหรือ
หรือปลูกต้นไม้
หรือปลูกต้นไม้
ใช่
โดยลักษณะส่วนใหญ่ที่เราปลูกกันเนี่ย จะเป็นต้นไม้ที่มีดอก
เป็นพุ่มมีพุ่ม มีดอก พุ่มเล็กๆ ไม่ต้องเป็นไม้ใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเราต้อง ต้อง ต้องนึกอะว่าสมมุติถ้าน้ำน้ำมันไหล
แล้วแล้วเราปลูก
น้ำมันไหลเออ
อืม
น้ำมันไหลมาทางนี้ สมมุติเรา เราทำถนนโค้งเข้ามาอย่างนี้
ค่ะ ใช่
แล้วโดยปกติเราชอบทำโค้งโอบบ้าน
ใช่ ถูกต้อง
พอเราทำโค้งโอบบ้านปุ๊บเนี่ย เราอย่าลืมว่าไอ้ทางโค้งทางเนี้ย พลังมันจะ มันจะออกไปกระเด็นออกไป
อืม
แล้วเราก็ควร
คือเขาเรียกว่าพลังมันจะเทไป
อ่า เราควรจะปลูกต้นไม้ล้อมอย่างนี้
ส่วนหนึ่ง อืม
สังเกตนะ ตัวอย่างที่ดียกอีกแล้วก็คือรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
ค่ะ
แต่ละมุมที่ถนนมันโค้งเนี่ยจะสังเกตว่าท่านอาจารย์จะเอาพุ่มไม้ไปรับมันเสมอนะ
ค่ะ ใช่
อาจารย์จะไม่ปล่อยให้มันวิ่งเรี่ยราดไปเรื่อยเปื่อย
<chuckles> วิ่งเรี่ยราดแหม
เออ
ใช้คำนี้นะคะ คือ
อืม
แล้วบ้านนั้นที่ผิดมหันต์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เหมือนที่ป๋าบอก เวลาสุดปลายโค้งเนี่ย ควรจะมีอะไรรับใช่ไหม
ถูก
อันนี้นอกจากเขาโล่งแล้ว ปรากฏว่าสุดปลายโค้งมันเป็นหลุมลงไปค่ะป๋า
เออเนี่ย
เป็นหลุมใหญ่มากด้วย ท่านอาจารย์บอกว่าดูซิ ทำหลุมดักพลังไว้ขนาดนี้
ใช่ พลังมันก็จะไปติดค้างอยู่ที่ตรงนั้นนะ
ถูก ถนนก็โค้ง หลุมดักพลังก็มี
อืม
มันดีขึ้นได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเก่งมากแล้วนะถือว่าบ้านฮวงจุ้ยมันเก่งมากแล้วอืม
ใช่ อันนั้น อันนั้นที่มันดีได้เพราะว่ามันมีลานหมิงถาง
มีทั้งลานหมิงฐานแล้วก็มีภูเขาหลังบ้านนะคะทำให้อย่างน้อยที่สุดก็ยังดีอยู่
อืมอืม อ่าเพราะว่าเนี่ยมันมัน ใช่ เพราะว่าลานหมิงถางอย่างน้อยพลังมันจะไปรวมตัวกันแล้วมันจะเข้าไป คือมันอาจจะกระจายไป ทีนี้ไอ้ความปรารถนาที่เขาอยากได้
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน มันก็จะช้าลงไป เพราะมันเสียเวลาไปกับสภาพแวดล้อมด้านข้าง
ถูกต้อง เช่นเดียวกันนะ หลายคนที่ถามเราว่า เอ๊ะ เอ่อ สังเกตบ้านจัดสรร
อืม
ถ้าบ้านจัดสรรเนี่ย ท่านอาจารย์มักจะบอกว่า จริงๆแล้วทุกวันนี้พวกคุณเดินขึ้นข้างบ้าน
อืม
คุณไม่ได้เข้าหน้าบ้าน นึกออกไหมคะ
ใช่
เพราะเรามักจะเดินจากโรงรถ
แล้วก็เข้าด้านข้าง
แล้วก็ ขึ้นเฉลียง
อืม
แล้วก็เดินเข้ามาแล้วถึงจะเข้าประตู
อืม อืม
จริงๆแล้วมันคือการขึ้นข้างบ้านนะ อาจารย์บอก
ใช่
ถ้าคุณจะขึ้นตรงๆ
เนี่ย มันก็ดีกว่าแหละ
ตามปกติเนี่ยเราแนะนำให้ทำยังไงคะ
ก็ก็ไม่ต้องมี terrace เลยก็ก็มีลานปุ๊บขึ้นเลย หรือจากที่ลานที่จากถนนถนนที่เข้าลานจอดรถเนี่ยเราก็จะมีเส้นทางเดินเล็ก
ค่ะ
ๆ เพื่อเชื่อมกับตัวบ้าน
อืม
อันเนี้ยก็เป็นวิธีการที่เพิ่มพลังให้มันไปถึงบ้านได้มากขึ้น
ถูกต้อง ทีนี้หลายคนเนี่ยเวลาทำ
นะ
เวลาหลายคนที่ทำทางเดินเข้าบ้านมักจะวางแผ่นหิน
เออ ใช่
สวยดี แล้วสมัยนี้นะคะ แผ่นหินทางเดินมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย
อืมอืม
บางคนก็เลือกหินกรวดก็มีนะคะแล้วเวลาวางแผ่นเนี่ยก็จะวางแผ่นที่หนึ่ง
ใช่ใช่
อีก step หนึ่งก็มาแผ่นที่สอง แล้วอีก step หนึ่งก็มาแผ่นที่สาม
อืม นะอันนั้นน่ะ
อ่ะถามป๋าว่า
ไม่ดี
ไม่ดีนะ
ลักษณะนี้อาจารย์เรียกว่าบันไดอะไรสิงโตกระโดดเหมือนเหมือนเหมือนเขาแห่สิงโตอะกระโดดดึงดึงดึงอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค ดึงดึงดึง โอเค
เออพลังมันจะมันจะไม่ไปไปไม่ได้
ไปไหม ไม่ไปค่ะ
ดูนะบ้านตัวอย่างอีกเหมือนกันบ้านภูเขานะในรีสอร์ทของเจ้าบ้านภูเขา ตัวที่เป็นทางเชื่อมบ้านจริง ๆ ไม่ว่าบ้านเสือบ้านวัว ไม่มีวางแผ่นหินแบบนี้อาจารย์ใช้แผ่นหินแบบนี้เฉพาะบริเวณรอบนอก เพื่อเป็นการตกแต่งสถานที่นะแต่
อืม ซึ่งอันนั้นไม่เกี่ยวกับบ้านหลักแล้วล่ะ
ไม่เกี่ยวบ้านหลัก แต่ว่าเส้นทางเชื่อมจริงๆเนี่ยอย่างบ้านเสือเนี่ยจากที่จอดรถเข้าไปถึงตัวบ้าน
ค่ะ
เป็นทางเล็กๆ ก็ยังเป็นโค้ง
อืม
นะที่บ้านเสือจากป้อมยามนะถนนด้านหน้าเพื่อเข้ามาเชื่อมตัวบ้านก็เป็นทางโค้งเล็ก ๆ
ค่ะ
แต่เล็กๆของอาจารย์เนี่ยหมายถึงว่าสองคนเดินสวนกันได้นะอ่าไม่
อืม หรือเดินคู่กันได้สบายๆ
อ่าเดินคู่กันจูงมือเดินเนี่ยสบายๆ
ค่ะ
อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ แล้วขอบทางอ่ะก็จะประดับตกแต่งไปด้วยดอกไม้ไม้พุ่มเล็กๆ
ค่ะ
ที่สำคัญเราต้องใช้จินตนาการเหมือนเด็กๆเขียนรูป
อืม ค่ะ
อ่าหมายถึงว่าเวลาเรามองทางเนี่ยเราจะต้องมีความรู้สึกว่ามันเดินเข้า
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่เดินออก
อืม
นะเหมือนเด็กๆเวลาเราเขียนรูปแม่น้ำ
อืมอืมอืม
น้ำมาจากภูเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ เราจะเล็กๆที่ภูเขา
แล้ว
แล้วมาใหญ่ๆที่เราค่ะนี่มาถึง
อ่า อย่างที่เราอย่างนี้ก็
มาใกล้
เออ
ไกลๆก็เล็ก
เออแกก็เล็กเนี่ยอันนี้มันคือคือภาพที่มองเห็นแล้วมันก็จะสะท้อนไปให้กับพลังมันรู้ว่าไอ้ทางเนี้ยเป็นทางเข้า
ค่ะ
เออมันก็จะได้เข้าไปถูก
คือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าที่ดินบ้านเยอะนะ
อืม
หรือว่าแต่ว่าถ้าเส้นทางสั้นๆสักเมตรสองเมตรเนี่ยทำให้มันเท่ากันเถอะ
อืม เท่ากันก็ได้หรือว่าหรือว่าแตกต่างได้นะสองสองเมตรมันก็จะเห็นว่าถ้าข้างหน้ามันสอบแล้วมันค่อยๆบานอย่างเงี้ยมันก็หมายถึงว่าการไหลเข้าเหมือนกัน
ค่ะ แต่ นิดนึงใช่ไหม ค่ะ คือ เอาเป็นว่าอย่างนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาท่านอาจารย์ให้ทำสายน้ำหรือว่าถนนที่เป็นสายน้ำเนี่ย
อืม
เข้าตอนมาเนี่ยจะเล็กแล้วก็มาใหญ่ที่หน้าบ้าน
อืม ถูก
หมายถึงว่ายิ่งมายิ่งเยอะ
ยิ่งเยอะยิ่งใหญ่ขึ้น
ยิ่งมายิ่งเยอะนะคะ
แล้วเรามองเองเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นทางเข้ามันไม่ใช่ทางออก
ใช่มันไม่ได้เป็นทางออกถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มต้นเล็กที่เราแล้วไปใหญ่ที่เขาน่ะ
เออ เออ
อันเนี้ยเท่ากับว่าออกมากกว่าเข้าไม่ใช่เข้ามากกว่าออกนะเพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะทำถนนทางเดินนะคะ
ออกเข้าใช่ ใช่
หนึ่ง เลือกวัสดุพื้นให้ดี
ใช่
อะไรก็ตามที่เราดูแล้ว หรือว่าถอดรองเท้าแล้วเดินแล้วเจ็บเท้าเนี่ย เราบอกเสมอนะ
อ่า
นี่คือพื้นฐานเลย
อ่าไม่ใช้
เดินแล้วเจ็บเท้าไม่เอา
ใช่
มองแล้วลายตา จ้องมองแล้วลายตาสับสนงุนงง
ไม่
ไม่ใช้นะคะ
ไม่เอาใช่
สีเข้มไม่ใช้อืม
ใช่ เนี่ย
เวลาเดินแล้วเนี่ยก็คือ ไม่ ไม่สะดุด ไม่มีความต่างของระดับของมัน
อ่าแล้วก็วิธีปูกระเบื้องนะครับ ปูแบบง่ายๆนะ
ค่ะ
ปูตามขวางเอานะ
ไม่ได้
ไม่ต้องปูเอาไม่ต้องปูเอาแหลมๆทิ่มออกมาอย่างนี้
ไม่มีฝีมือป๋า
อันนี้ยิ่งยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่
<chuckles> อ๋อ เพราะว่า
พวกนี้เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ของพลัง
ถูกต้องทั้งสิ้นนะคะ
อืม
เพราะว่าเราอย่าลืมว่าท่านอาจารย์ย้ำเสมอนะ พลังเนี่ยมีความบอบบางและก็อ่อนไหว
อืม
และพลังเป็นเสมือนอาคันตุกะที่มาเยี่ยมเยือนเราใหม่เสมอๆนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องมาอธิบาย เพราะว่าเขาเขาไม่เข้าใจ
อ่าไม่ต้องมาอธิบาย ใช่
นะ เออ
เขาจะมองสัญลักษณ์ทุกอย่างเป็นสัญลักษณ์นั่นแหละนะคะ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเส้นทางที่ชัดเจน หรือว่าบางคนเนี่ยถามเราแค่ว่าทำขอบถนนสองข้างแล้วตรงกลางเป็นหญ้าได้ไหม
ไม่ได้ เพราะว่าพลังมันก็วิ่งข้ามหญ้าไม่ได้
ไม่ได้ เพราะอะไรคะ
มันก็จะมัวแต่เล่นอยู่อย่างนั้นแหละ
เอาเล่นอยู่บนยอดหญ้าเหมือนเด็กกำลังเล่นสนุกอยู่ไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ
ใช่ไม่ยอมเข้าบ้าน ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เส้นทางเดินพอหอมปากหอมคอเนาะ
อ่ะ เออ ได้ได้ความรู้แล้วก็ค่อยๆไล่เรียงไปนะครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือจากถนนนี่แหละ เราถึงเอามาคุยกันก่อนในวันนี้นะ
อืม
ติดตามไปเรื่อยๆ แล้วก็จะค่อยๆ ปรับปรุงบ้านสภาพแวดล้อมให้มันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะได้กับ ทำฮวงจุ้ยได้สำเร็จ
เริ่มต้นที่ประตูหน้าแล้วก็เส้นทางเข้าบ้านก่อนนะคะสิ่งที่ปรารถนาก็จะได้มาท่วมๆท้นๆเร็วๆไวๆ
อ่ะ ง่ายๆเออ
โอเควันนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะ วันนี้ ไปก่อน